คณาจารย์บุคลากรนิสิตเก่าและปัจจุบันของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป่านกหวีดชูป้ายและลงชื่อคัดค้านพรบนิรโทษกรรมจากสถาบัน มุ่งหน้าหอศิลป์กรุงเทพ แนะประชาชนเลี่ยงใช้เส้นทางแยกปทุมวัน ส่วนอาจารย์และนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รวมพลังร่วมต้านภายในสถาบัน คนร้ายบุกเดี่ยวชิงเงินแบงก์กสิกรไทยสาขาบางบัวทองนนทบุรี ใช้ปืนจี้พนักงานเป็นตัวประกันบังคับให้ส่งเงิน สามแสนเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท หลบหนีไปได้ วงจรปิดบันทึกภาพใช้เวลาก่อเหตุไม่ถึงหนึ่งนาที ส่วนที่พิษณุโลกตำรวจจับคนร้ายงัดแบงก์ออมสินได้แล้ว เป็นเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปี สารภาพต้องการนำเงินไปเล่นเกม อินเดียประสบความสำเร็จในการส่งดาวเทียมขึ้นสำรวจดาวอังคารในวันนี้ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีตามเวลาในประเทศไทย ซึ่งดาวเทียมดวงนี้ถูกปล่อยจากศูนย์อวกาศทางตะวันออกของอินเดีย
สนับสนุนโดย สินเชื่อเพื่อ เอส เอ็ม อี จากไทยพาณิชย์